เริ่มคลิปใหม่ครับเริ่มคลิปใหม่ ตอนนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกก่อน นะอยู่ถนนสองสองสามห้า อยู่หน้าโรงเรียน
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ปากช่อง ปากช่องสอง เลี้ยวขวาอำเภอวังน้ำเขียวกับเขาใหญ่นี่เลี้ยวขวาข้างหน้าท่านผู้ชม แล้วก็วัดป่าภูหายหลง เลี้ยวขวา ต่อไปตรงไปก็บ้าน วังไซเหรอ
ขวา
บ้านไซ ผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ ไปทางเขาใหญ่ไปทางเขาใหญ่อู้มีบ้านนกดาวด้วยท่านผู้ชมโอ้สุดยอดสองหลังเนี่ย
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
เราจะไปทำแบบเนี้ย สุดยอดนะสร้างดีนี่ ฝีมือดี
สร้างดีทำไมไปสั่งไก่จัง
ฝีมือไม่เหมือนกันเลย ราคาไม่เหมือนกันเดี๋ยวแวะดูเดี๋ยว นี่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  พี เค อะไรไม่รู้อะเขียนป้ายเฉยๆลอยๆผมไม่บอกผมบอกไม่ได้อะ พี เค
เค พี
โอเค พี เฮ้ยเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ <laughs> ตอนนี้ขึ้นไปทางเขาใหญ่นะครับท่านผู้ชม ไม่รู้มีช้างไหมอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ครั้งแรกที่กิติมาครับ ไม่รู้จะมีโอกาสได้มาไหมอ่ะ เดี๋ยวว่าจะซื้อ chopper สักคันนะ จริงๆไม่ได้พูดเล่นซื้อจริง เดี๋ยวว่าไอ้รวยก่อน เลี้ยวขวานะครับโค้งๆโอ้นี่อะไรอะตำบลหนอง หนองสาลายโรงเรียนนิคมชนประทานสงเคราะห์ นี่จะตัดตัดคลิปนี่วิดีโอหยุดเหรอ
หยุด